ชอบก็สามารถ หยิบฉวยลอตเตอรี่นะครับผมถ้าเกิดไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินก็ได้นะครับเนาะโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราจะต่อสายพูดคุยกับเซียน สิบแปดอรหันต์นะครับเดี๋ยวตามมาครับผม
อ๋อ
โอ้ <laughs>
กำลังรออยู่
จ้าสวัสดีค่ะเซียนสิบแปดอรหันต์เนาะเป็นจังไดสุดสามตัวบ่
นี่ครับ ครับครับ เดี๋ยวที่ลงสุดสามตัวให้มาเนี่ย
อืมแขนคักแล้ว
สุดสามตัว เห็นแล้ว
ปาด
เรียกเก่งมาเรียบร้อยแล้ว ครับ
คืออยากบอกแต่เมื่อวานพุ่นเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าหั่น <laughs> บ่ได้โทรหา เอากดไลค์กดแชร์ให้เซียนเพิ่นนำในเด้อพี่น้อง
พร้อม พร้อม พร้อมไปพร้อมไป
อันเดี๋ยวค่ะให้ สัวก่อนเนี่ยค่ะ ที่มาที่ไปอัน
เอา
สามตัวนี่เข้าประจำบ่จ้าเขามาตรงหรือมาโตด
โตดกับว่าตรงกับว่าอยู่
เข้ามาจากงวดละค่ะสามตัว
สองสามงวดเดี๋ยวตกตดตดตรง
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้สามตัวนี่ถือยากยากเด้เนาะคันซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่เข้าเด้
มันถือยากมันถือยากมันถือยาก
แต่ว่าเซียนเฮ็ดเข้า
แต่ว่าสุด สิบแปดอรหันต์เนาะสิบแปดคู่
จ้า
สามตัวกับสิบแปดคู่คือกัน
จ้า
เอ่อสองตัวกับสิบแปดคู่แต่ตัด
มื้อ อืม
ตัดตามเลขวิ่งไง
ค่ะ เป็นที่มาสิบแปดอรหันต์บ่ค่ะ
วิ่งที่เขาสอบ งาน
สิบแปดคู่นี่คันแม่นถือ
เทียก็คือเป็นสิบแปดอรหันต์แล้วตัด
คันแม่นถือนี่ก็คุ้มเนาะ
ตัดเลข แมนแมน
สามตัวไหม ตรงโต๊ดไหม
ตัวมันก็เข่าตรงมันก็เข่าเจ็ด
เออ
ยังล่ะเจ็ดแปดเก้าก็เข่าไหม เจ็ดแปดเข่าเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ แปดที่ยังสุด
ค่ะ คือสูตรนี้มันกะสิบ
สองสามงวด
สิบแปดตัว
เข่า แมนสิบแปดตัวตัดตัวใดแต้มหน่อยก็ตัดออกไปก่อนแต่ว่า ลงสิบแปดให้มันเต็มสูตรก่อน แปดสิบแปดคู่ซะก่อน
จ้า
แล้วเขาจึงตัดออกที่เขาบ่มักบ่ชอบ
อืมลงให้มันเต็มไปก่อนเฮาบ่มักเฮาจั่งคัดเอา
แม่น แม่นจึงตัดเอา
ค่ะ มีตัวใดแน่เนาะค่ะบัดนี้
เอาเริ่มเริ่มไปแล้วเนาะได้แล้วเนาะ
จ้า จ้า
เอาสามตัวเนาะ
จ้า
ตัว สามตัว สิบแปดอรหันต์สามตัวเริ่มเลย
ค่ะ เอา จ้า
เริ่มก้อนนี่ก็คือที่เป็นเลข คัดวิ่งได้มากเลยเนี่ย ได้ตัดออกมา
ค่ะ
หกเจ็ดห้า นี่เป็นเลขวิ่งเลยได้นี่
หกเจ็ดห้า
เนี่ยเลยจับใส่กันเลย
จ้า นะคะ
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่ ค่ะ
จะไป
จ้า
ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า
แปดห้าหก
แปดห้าหกค่ะ
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์ค่ะ
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสองค่ะ
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้าค่ะ
หนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้าจ้ะ
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์
สี่ห้าสาม
สี่ห้าสามจ้ะ
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปด
สองแปดสี่
สองแปดสี่
แปดหกสี่
แปดหกสี่
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
แปดห้าสอง
แปดห้าสอง
สองหกศูนย์
สองหก
เจ็ด
ศูนย์
สี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
หกแปดสอง
หกแปดสอง
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
ครบสิบแปดตัวเนาะ
ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีสิบเก้านะ
ครบปะ สิบแปดตัวพอดีเนาะ เอ๊ะ
คือมีสิบเก้า
มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดตัว เอาอีกตัวหนึ่ง หกเจ็ดห้า
ค่ะหกเจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดสี่
จ้าศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า
แปดหกห้า
แปดหกห้า
หกศูนย์ห้าหกห้าศูนย์
ค่ะหกห้าศูนย์
เห็นปะ
แม่นจ้ะ
แปดเจ็ดสอง
จ้า
หนึ่งห้าเก้า
ค่ะ
หนึ่งแปดห้า
ค่ะ
ห้าสองศูนย์
ค่ะ
สี่ห้าสาม
มีจ้า
ศูนย์เจ็ดแปด
จ้า
สองแปดสี่
ค่ะ
แปดหกสี่
ค่ะ
เจ็ดศูนย์สาม
จ้า
แปดห้าสอง
ค่ะ
สองหกศูนย์
ค่ะ
เจ็ดสี่หนึ่ง
ค่ะ
หกแปดสอง
ค่ะ
โอ้ตัวสิบเก้าติ
แล้วก็ห้าสองเก้าตัวสุดท้ายอ่ะ
เก้าตัว โอ้ยมันตัวขาไปเรามาใส่ตัวนี้ ขาตัว ห้าสองเก้านี่ก็ได้เพราะ ขาตัวนี้
ตัวนี้
เป็นเป็นสิบเก้าตัว
ตัวนี้บ่แม่นเนาะ
ขา อืมขาขา
จ้ะห้าเก้าสองเก้าเอาออก
เหลืออยู่ สุดท้ายคือหกสองแปดเนาะ
ค่ะ
หกสองแปดที่นี่ หกตัวนี้มันได้ที่นี่ หกคู่สุดท้ายนี้ ไปมันหนึ่งเตี้ยม หลังจากแต่งก็ไม่สองแต้มอยู่ตั้งแต่ หนึ่งห้าเก้ามา หกตัวคือกัน ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้สองแต้ม
ค่ะส่วนมากก็เข้าเข้าตรงบ่จ้าหรือเข้าโตด
ตรงเขาตัวกับเขา
อืมสิอยู่ในล็อกนี่ล่ะ
เออแมนอยู่ในหลอกสิบแปดคู่นี่นะแต่ว่าเขามักอะไรแต่ว่าเขาไปมัน
สิบแปดคู่
แต้มมันหน่อยเนี่ยคือตัดออกไปเลยก็ได้เขาว่าอยากหลายๆเนี่ย เขาไม่อยากให้มันหลายทั้งแปดคู่เขาก็เอาแค่
ค่ะ
แค่คู่หนึ่ง
เอาก็คัดเอาก็ได้เนาะค่ะเซียนเนาะถ้าผู้ใดบ่มัก
แม่นแม่น
ถึงสิบแปดคู่เอาตัวเราชอบนะคะ
ตัวใดบ่มักก็คัดออก
เป็นชุดสามตัวตรงโต๊ด
แม่น อืม
ค่ะ มักจังตามบ่มักกับพานเนาะค่ะ
เอาแต่ตัวชอบ อืมวัน